ตายเนี่ย
ตอนนี้เรานะครับกำลังมาพักรับประทานอาหารอีกแล้วนะครับ มื้อเย็นนะครับ ตอนนี้
เย็นตาโฟเล็กเล็กโฟ
ไอนิต้านะครับ เย็น
เล็กโฟ
ตาโฟนะครับ เป็นเย็นยายโฟนะครับ
ว่าอันนี้แค่ตัดเส้น ต้องมานั่ง
มีผู้คนมามากมายเลยครับ นี่น่าจะเป็นงาน เหมือนงานประจำปีเลยครับ
ช่วงสงกรานต์
ไม่รู้งาน จัดพร้อมสงกรานต์
ของสมเด็จย่าจึงเป็นจึงกลายเป็นตำรา ที่ทรงคุณค่า อย่างมหาศาล ในหลวงทรงเป็นตัวอย่าง ของความรับผิดชอบ
อย่ามองข้างล่างมองข้างบน
เป็นตัวอย่างของความซื่อสัตย์
ไปเสียวเสียวเสียว โอ้โหข้างบนสูงนะครับ
เป็นตัวอย่างของความพอดีและประหยัด
ดูเดี๋ยวดูคอนเสิร์ต
และเป็นตัวอย่างของความสร้างสรรค์
ป๊าป๊าอย่าจับมือ
ในหลวงของเราเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานหนักที่สุดในโลก
เดี๋ยวมันหล่นลูก
ในพระราชาฤทัยมีแต่ประสบนิกรชาวไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหล่น
นับตั้งแต่พระองค์ทรงรังสิโนทก
จับดีๆนะ
ตั้งพระราชปิยา
ป๊าเหมือนแมวเลยเนาะ
เดี๋ยวมันหล่นลูกปลาเสียวมันหล่น
ธิษฐาน และพระราชทานพระปฐมบรมราชโองการ
เฮ้ยเสือไส้ เฮ้ยเสือไส้
เสียวเสียว
ที่ว่า
เอ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
อ นะครับ นี่ครูด้ามท่าคดครูยศท่าข้ามนะครับ
ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
รู้สึกเสียวมากนะครับ วันนี้นะครับมานั่งชิงช้าสวรรค์นะครับ
เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
หลายปีไม่นะครับรู้สึกเสียวใช่ครับเสียวมากเลย ว้ายครับ
ล่วงเลยมาตราบถึงวันนี้
เสียวไส้นะครับใสเสียวเลยครับว้าย
แม้จะมีพระชนมพรรษามากก็มากแล้วก็ตาม
อันนี้ชิงช้าสวรรค์นะครับ ที่วัดไร่ขิงนะครับ
อีกทั้งยังทรงพระประชวร
โอ
ป๊า
้
ป๊าเรา
ต้องประทับรักษาพระวรกาย
เราเรา ป๊า
จ้า
เราว่าหาเชือกแบบหาเชือกอะไรมาแขวนมาแขวน
ที่โรงพยาบาล มาเป็นเวลา
จ้าจ้า
ตรงตรงคอหมา
หลายเดือนหลายปี
เพิกถือใส่ถุงดีๆเหอะเดี๋ยวจะหล่น
เสียวเสียว
แต่ในพระราชฤทัยของพระองค์ท่านก็ยังมีแต่ประสบนิกรชาวไทยอย่างแท้จริง
เสียวหำโอ้เฉยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับตัดเสียงนะครับ
เจ้าหมาไปอยู่ในถุง
ทรงห่วงใยทุกสุขของประชาชนทุกคน ไม่ต่างจากทุกสุขของพระองค์เอง
ตอนนี้เป็นบรรยากาศนะครับ แถว
ได้ทรงอุทิศ
งานวัดไร่ขิงนะครับ
พระองค์อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
อันนี้เป็นวันที่สิบสี่นะครับ
เพื่อทรงหายร้อนผ่อนอับเย็น
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ อันนี้พาหนูเอิร์กนะครับ
นำพาความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่ปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ
ซื้อหมาให้หนูเอิร์กไปเลี้ยงนะครับ
สมกับสมกับที่ทรงได้
หนูเอิร์กรู้สึกไงคะ
รู้สึกเสียวอะข้างบนน่ะมัน
รับการยกย่อง ให้เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก
ชอบภาษาไทยละ
และทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งพระมหากษัตริย์
อาปาวันละข้าวก็เป็นอย่างนี้แหละเสียวอ่ะ
เนี่ยครับ
ผู้เพียบพร้อมด้วยทศพิธราชธรรม
ป๊าป๊าจ๋า
มาดูครับ คุณแม่อยู่ไหนเร็วมองดู
การเวลาที่ผ่านมาทำให้เราได้เห็นถึง
นู่นคุณแม่อยู่ข้างล่างสุดเลย มองเห็นเสื้อ
พระบรมราโชวาทและพระราชดำรัส
เฮ้ยเดี๋ยวแม่เขาจะมาเขา
นู่น
ที่ทรงสอนให้
อย่า
เดี๋ยวจะ
คนมีความสามัคคี
จับจับเดี๋ยวมือจะโดนตรงนี้ลูก อย่าจับเดี๋ยวจะโดนตรงนี้
รักชาติ และทำประโยชน์ ต่อส่วนรวม
เออ
แม่เสียวเลย
พระองค์มีพระราชดำรัสในเรื่องรู้รักสามัคคี
นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตตรงนู้นนะคอนเสิร์ต
มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่มีคุณค่า และมีความหมายลึกซึ้ง
เฮ้ยสงสัยแม่จะขึ้นไปแล้ว
เย้
สามารถปรับใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย
เฮ้ยตึงโอ้ยมีเด็กหล่นลงไป
ท้ายที่สุดนี้
มีเด็กหล่น
ในนามคณะสงฆ์วัดไร่ขิงพระอารามหลวง
อ๋อมีเด็กหล่นลงไปนะครับ จุกเลยครับ
โดยมีพระเดชพระคุณพระเทพศาสนาธิบาล
นั่นมีเด็กหล่นลงไป
เจ้าวาดวัดไร่ขิงรองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม
เขานั่งบนขอบแล้วนะครับ
ขออนุโมทนากับทุกท่าน ที่ได้มาร่วมในการบำเพ็ญกุศล
มีเด็กหล่นนะครับ
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้
หน้าตลก
และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
เด็กเขาไม่ระวังนะครับเขานั่งบนขอบนี้ครับ
องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงเป็นต้น
เราก็จะไปนั่งแบบนี้นะครับอันตรายนะครับพอดี
จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ
ครูย่ามทาโคตรเพื่อข้ามทายไปพอดีนะครับ
ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว
มันเป็นอุบัติเหตุนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราไม่ระวังนะครับ หัวอาจจะโนครับเดี๋ยวต้อง
ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลาย
นะครับไปทายาหม่องนะครับวัดไร่ขิง
โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
เอาครับไปอีกแล้วนะครับแต่
ใส่แม่แอนเขาแบบยาขนาดอยู่ข้างบนเปล่า
อันนี้นะครับเป็นชิงช้าสวรรค์มุกดาสวรรค์นะครับ
เฮ้ยอยู่ข้างบนน่ะ
ไหนดูครับสวยมุกดา
เฮ้ยอยู่ข้างบนน่ะ
โอ้นั่น เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขอเรียนเชิญ
แม่เอ้ย
ผู้เข้าร่วมพิธีประสบนิกรชาวไทย ที่มาร่วมงานเทศกาลนมัสการปิดทององค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงทุกท่าน
ดูนะครับดูแม่ครับเดี๋ยวซูมก่อนนะครับ ดูนะครับไฟครับ
ไม่ใครเห็นฉันเลย
โปรดยืนตรงโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
เอออย่าอย่าเดี๋ยวหล่นนะครับเดี๋ยวสุนัขหล่นนะครับ
เดี๋ยวสุนัขจะร้องไห้
และในโอกาสนี้ปวงประสบนิกรชาวไทย
ชอบป๋า ชอบ
ที่อยู่บริเวณโดยรอบพุทธสถานลานบุญของวัดไร่ขิงพระอารามหลวงทุกท่าน
เพราะว่าเรา เฮ้ยเสียว
จะได้พร้อมใจกัน
เออ
โอ้ยเสียวเสียว
รวมพลังภักดี
เฮ้ยสายเสื้ออีกแล้วครับโอ้โห
น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทร
ทำไมเราก็ไม่ฟังเล่นแบบเสียวไปแบบ
มหาภูมิพลอดุลยเดช
จะไม่จบ
โดยจะร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีให้กึกก้อง
โอ้ ยแบบไม่มีเสียวใจได้ไหม
ณมณฑลพิธีวัดไร่ขิงพระอารามหลวงแห่งนี้ทั้งหมดถวายความ
เย้ ถึงแล้ว
หลายเที่ยวแล้วนะครับ
เคารพ
เขาไม่ยอมให้เราลงทีครับเราสงสัยเขาลืมแล้วครับ เออจับหมาไว้นี่ครับ
ขอ ว
ว
ร
ลาพุทธเจ้า
พุทธเจ้า
เอามาโนและศีลาการ
เอามาโน ลาสิรากา
มันก็ยังไม่หมดเวลาค่ะ
โน
โน
ภาภูมิบาท
ภาภูมิบาลบุญญาดิเร
ภูมิบาทดิเลก เอกบรม
ปรมาจักรี
จัก ริน พระสยามิน พระยศ
ชา
ยิ่งย
ยง
ง
สนามหลวง
เย็นสิราเพาะพระบริบาล
เย็นศิราพอพระบริบาล
ผล
คนพระพุทธรักษ
พระพุทธ
อยากไปอ่ะ
า
ปว
ปว
งประชาเป็นสุขษา
งประชาเป็นสุข สา ขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสฤษดิ์ ดัง วังวฤหาฤทัย ดุจจะถวายชัย
เดี๋ยวอยาก
ชัยโย
นานเล่นนี้เลย
นะครับได้
ทั้งหมดถวายความเคารพ
เรามาขึ้นชิงช้าสวรรค์ครับได้ร้องเพลงให้กับ พ่อหลวงธงชัยนะครับ
ด้านหน้าค่ะ
รัชกาลที่เก้านะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วมพิธีประสงค์นิกรณมณฑลพิธีแห่งนี้
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรนะครับ
ร่วมถ่ายภาพ บริเวณด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดชขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอจบรีวิวนะครับการนั่งชิงช้าสวรรค์นะครับน้องเอิร์ธจบรีวิวหน่อยเร็ว
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ่า ตั้งชื่อน้องหมาเลยครับตั้งชื่อน้องหมา
ชื่อว่า เอิม น้องแอมมี่
น้องแอมมี่นะครับสีอะไรครับโอ้โหมีแว่นตาด้วย
สีม่วงค่ะมีแว่นตาด้วยแล้วก็มี
ป๊าป๊าซื้อให้แล้วนะราคาเก้าสิบล้านบาทนะครับเก้าสิบล้านบาท
ไม่แพงนะคะ
อ่า
ใครจะซื้อก็ซื้อที่วัดไร่ขิงค่ะ
เออ วัดไร่ขิงนครปฐมนะครับ วันนี้จบคลิปชิงช้าสวรรค์นะครับ บายบายสวัสดีครับเต้งเต้งเต้ง เอ้ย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  เต้นเลยเต้นเต้น เต้นเต้น
พอแล้ว
เต้นอีกครับ เอ้าเต้นตึงเตึงตึงตึงเต้น
เหนื่อยอ่ะ
เดี๋ยวเรามารีวิวเยอะๆนะเดี๋ยวเราลง YouTube เยอะ เออ อ่ะแบตหมด ทานหมดแล้ว
ฮะ
ตอนนี้นะครับ คลิปนี้นะครับครูย่ามสะพดนะครับพา คุณอะไรครับ
ครับผม
คุณหนูนะครับ มา มาขึ้นม้าหมุนนะครับ
ท่าอะไรอ่ะโอ้โห
รู้สึกมันจะโยกไปโยกมามันไม่ค่อยนุ่มนวลเลยครับ
นี่ค่ะมีน้องหมา
เดี๋ยวให้น้องหมานะครับมานั่งด้วยนะครับ
มึงไม่รู้จักเหรอตะมุตะมิ ไปอยู่ที่ไหนมาเฮ้ย ไม่รู้จักเหรอตะมุตะมิอ่ะ
ดูดิ
อ้าวอ้าวขอบคุณครับใช่ ว่าไง ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาครับเรียนเชิญฮะสาวน้อยตกน้ำครับ เดินผ่านไปผ่านมาเดินตรงเข้าไปได้ก่อนครับช่วงนี้ฮะ อ่าเรียนเชิญครับสนามสนามน้องมีเพียงรถนะครับเดินทางหน้าหน้ามาหมุนครับเรียนเชิญฮะ ด้านหน้ามาหมุนด้านหน้ามาวิ่งนะเรียนเชิญเรียนเชิญ มีสองโต๊ะสองโต๊ะอยู่ด้านหน้าชิงช้าหนึ่งโต๊ะด้านหน้ามาหมุนหนึ่งโต๊ะครับสบายเราสบายตัว
อาบ้านหันบ้านเราก็มีแต่บางก็ใส่ถามให้เราด้วย
จ้า นี่จ้ะ
ไม่อยาก แข็ง กับ
ดูท่าทางนะครับมันเป็นกระตุกกระตุกครับ
บอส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  ลงไปตามไง มาทางนี้บอกน้องเขาอย่าไปนั่งตรงปลั๊กไฟนะเฮ้ย เป็นปลั๊กไฟไหมนะ
ดูนะครับนั่งแล้วรู้สึกยังไงครับ
สนุกค่ะ สนุกมาก
นั่งแล้วรู้สึกยังไงคะ
สนุกค่ะ
สนุกนะคะ
หมาก็สนุก
อ่ะช่วงนี้เรียนเชิญครับเดินไปด้านซ้ายขวาจะต้องการของด้านในก่อน
หมาหมาชื่ออะไรคะหมาชื่ออะไรคะ
ฮะ
หมาชื่อน้องอะไรคะ
ครับกับช่วงเป็นโซนสนุกของการสวรรค์ฮะ
น้อง จำไม่ได้
เรียน
ไฟ
แล้วอ่ะ
เชิญครับช่วงนี้
เดี๋ยวไปตั้งชื่อ
ขอเป็น
เราผ่านไปผ่านมาเดินไปด้านตรงโน้นเดินเข้ามาก่อนครับ
ใหม่นะคะ
เดินกันเข้ามาด้านในก่อนครับช่วงนี้กับช่วงเป็นโซนสนุก
จบคลิปเลยนะคะจบครับ จบคลิป
ก็ตายค่ะ
ของการสวรรค์ฮะเรียนเชิญ
แล้วก็ตาย
ครับหรือเขาจะระบายสีแล้วครับอันนี้ของเล่นชนิดที่สามนะครับ
หงายท้องไปกูไม่พาส่งโรงพยาบาลนะเว้ย ฮะ อ๋อเต้นได้เต้นได้ ฮะ ร้อน เอาเฮ้ยใครขโมย
แม่แม่แม่ระบาย
อย่าเขย่ามันกระเด็นใส่คนอื่นไม่เอา ไม่ต้องเขย่า
โอ้ย ไม่ต้องตี
มันกระเด็นใส่หน้าคนอื่น เขาให้เช็ดอันนี้
ครับดูเขาชอบนะครับระบายสีนะครับ
แม่บอกว่าอย่าเขย่าให้ป้ายตรงนี้ จุ่มจุ่มเฉยๆอย่าเคาะมันกระเด็นโดนคนอื่นเขา
โอ้ย อ่ะช่วงนี้เรียนเชิญครับเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาเรียนเชิญโอ้ย น้ำบาดเลย ไอ้โดนนั่งดีๆนั่งดีๆหนึ่งสองปิ้วปึ๊บไม่ร่วง
โอ้โห
อ่ะเรียนเชิญครับช่วงนี้เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาครับสาวน้อยตกน้ำตักก้านละสามสิบบาทครับเรียนเชิญ
ครับสายไหมโซดานะครับ เนี่ยทานเลยครับ
เรียนเชิญเรียนเชิญช่วงนี้กับเครื่องเล่นสวนสนุกทุ่งนาสวรรค์ฮะ โอ้ยต่ำไปพี่เสียงอีกนิดพิ้วโอ้ยไม่ร่วง
สายไหมโซดา
เป้าไม่ร่วง
เริ่มนะ
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็น มันเต้นดูจังหวะเพลงมั่งหรือเปล่าวะนะ ตรงไหนที่เรียกว่าเอวดี นึกว่าเหล็กดามเอวไว้เธอน่ะ
Em tụi em cho thế cày dám.
อ้าวว่าไงช่วงนี้ครับเลยเชิญฮะเดินผ่านไปผ่านมาเข้ามาเริ่มเล่นเรื่องสนุกกันก่อนครับช่วงนี้ มาคนลูกคนหลานมาเริ่มเล่นเรื่องสนุกกันก่อนครับกับเครื่องเล่นสวนสนุกทุ่งนาสวรรค์ฮะเดินเชิญอยู่ด้านหน้า ด้านซ้ายด้านขวาช่วงนี้เรียนเชิญแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ลิเกนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่คอนเสิร์ตลิเก ไม่มีหรอก
ไม่เกี่ยว
ที่จำหน่ายนะครับ ร้านมาม่าเกาหลีริมถนนนะครับ ไม่ได้
เราก็โยมโยมมาแก้ไขมาหล่อพระโยมบุญหล่อพระบุญใหญ่ที่สุดในที่นี้โยมไม่มีบุญไหนในวัดไร่ขิงจะใหญ่เท่ากับบุญหล่อพระโยมไปปิดทองพระด้านในโยมไปถวายสังฆทานด้านในก็สู้หล่อพระไม่ได้โยม ก็สู้หล่อพระไม่ได้นะจะ บารมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงจะปกป้องให้โยมเพราะบางคนขับรถขับลาเกิดอุบัติเหตุเคยหล่อพระไว้จากหนักก็กลายเป็นเบาโยมจากเบาก็กลายเป็นไม่มีเพราะคนที่หลังน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้โยม คุณบอกว่าคนเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระ ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำบุญยี่สิบบาทบางคนก็ได้กลับมากมายบางคนมีทั้งเงินมีทั้งทองมีทั้งกิจการเจริญรุ่งเรืองนะบุญเททองหล่อพระเป็นบุญใหญ่นะโยมนะเอาสาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ขายของดีๆนะเออ เอามาทุกวันนะเออได้น้ำวันละสี่ขวดนะ อ่ะ อายุโยมที่อยากรอหลวงพ่อวัดไร่ขิงโยมหลวงพี่กล้ายืนยันการันตีเลยว่าบุญเททองหล่อพระเป็นบุญที่เสริมพ่อบอกเลยว่าคนไหนที่มีโอกาสเททองหล่อพระ เป็นเจ้าภาพเททองหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงโยมชีวิตของโยมมีแต่จะดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บจะหมดไป อุบัติเหตุจะไม่ค่อยจะมีกับคนที่เคยเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระโยมไปถามคนหลายๆคนได้เลยว่าคนที่ อุบัติเหตุขึ้นมาแล้วโยมปลอดภัยปัจจัยที่สิบบาทก็ช่วยได้เยอะโยมแต่ถ้าบางทีโยมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะโยมค่อยมาทำบุญพอค่อยมาแก้ไขบางคนเสียชีวิตไม่มีโอกาสได้ทำบุญหล่อพระโยมเพราะว่าโยมนะเป็นเรื่องมงคลเป็นสิ่งที่เป็นมงคลที่สุดในชีวิตของคนที่มีโอกาสเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระ
มา
โยมก็ดีมามาหล่อพระถวายของทานพระวัตถุหล่อพระไม่ได้
นี่นะครับเป็นที่รวมของศิลปินนะครับนักร้อง
บางคนโยมไม่มีข้าวไม่มีภัยจะอยากนะเหลืออยู่สองนะหมดแล้วหมดเลยนะ สมเด็จพระราชินีโยมด้านหลังมีเหรียญเฉลิมพระเหนือเหรียญหลวงรัชกาลที่เก้าหลวงพี่แดงรอบเรือนแดงของพระยา
พญานาคพ่นน้ำ
ร้อนครับเปิด
ใช่แสดงว่าครูสลาจะมาเขาถึงเปิดไงเขาถึงเปิดในวัด เนี่ยเสียงสด
มากินลูกชิ้นกันดีไหม
ดูปลาเต็มเลย นู่น
ป๊าป๊าทำไมเวลาโยกหัวแล้วไข่มันขึ้นขึ้นขึ้น
ส่วนใจที่ท้อขอพรหลวงพ่อ
แม่อยากแข่งเลยอ่ะ
เฮ้ยมันตกน้ำนะ
ครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปนะครับในการทำบุญในวันสงกรานต์ วันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับว่าเราไปทำบุญที่ไหนบ้างครับ
วัดที่หนึ่งนะคะ วัดหลวงพ่อเสือดำ วัดศรีนวลธรรมวิมลค่ะ เราไม่ได้กราบหลวงพ่อเสือดำตัวจริง แต่เราก็ได้มาสักการะแล้วก็ถ่ายภาพที่ระลึกนะคะ แล้วก็วัดที่สองคือ วัด วัดอะไรคะ วัดบาง
วัดบางพระค่ะ
ชื่อหลวงพ่อ เปิ่น
เปิดค่ะ
วัดที่สามคือวัด
ไล่ขิง
ไล่ขิง
ไล่ขิงค่ะยี่
บรรยากาศสดชื่น
ครับซึ่งวัดไร่ขิงนะครับเป็นวัดสุดท้ายนะครับ ก็มีประชาชนล้นหลามนะครับชาวพุทธศาสนิกชนมามากมายนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขสวัสดีในวันสงกรานต์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามคลิปใหม่ช่วงหลังช่วงหน้า